ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ คือผมอยากให้ทุกคนนะครับ ติดตาม Discord ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลามีคลิปอะไรจะลงเนี่ย ก็จะลงใน Discord ก่อนนะครับ แล้วค่อยลงใน YouTube นะครับ ก็นะครับ แล้วก็ได้รับข่าวสารต่างๆว่าวันไหนจะลงคลิปบ้าง วันไหนจะไม่ลงคลิป หรือวันไหนป่วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ไปติดตาม Discord ผมหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็ให้ถึงครึ่งช่องของผมก็ได้นะครับ ก็นะครับ Discord โหลดไม่ยากนะครับ ก็นะครับ <coughs> นะครับ วิธีดาวน์โหลด Discord ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าทุกคนพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่เป็นก็ นี่ไง ก็สอเสือนะครับ นี่ไง มันก็จะเด้งขึ้น กด ทำไม ทำไมวะเนี่ย โอเค อ่ะ นี่ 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 ขึ้นอัปเดตก่อน ก็นะครับ Discord นั้นโหลดไม่ยากนะครับ มี 64 MB เท่านั้นนะครับ ก็ไม่ถึงจิกนะครับ ก็ถ้ายูทูบเบอร์ท่านใดอยากจะคอลแลบกับช่องของผมนั้นก็ได้นะครับ ผ่านทาง Discord นี้เลยนะครับ เห็นไหม เวลาอัปเดตก็แป๊บเดียวนะครับ หรือมันเป็นเพราะ Wi-Fi วะ เออ ไม่รู้นะครับ เห็นไหม 4.5 ดาวเลยนะ มันเป็นแหลกแปลกๆวะ ถ้าเราไปที่แอปนะครับ แล้วก็ปรากฏนะครับ จะเห็นว่ามันไม่มี Discord ได้ยังไงวะ เฮ้ย 4.5 ดาว Discord ไม่ติดเลยเหรอวะ ไม่ได้ โอเคนะครับ <laughs> ทวิต อะไรวะ โอเค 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 อ่านไม่ออก ใช่ ก็ยังไงก็ตามนะครับ อยากให้ทุกคนไปติดตาม Discord ผมได้ เอ้ย ด้วยนะครับ ก็จะอยู่ในคอมเมนต์นะครับ วิธีเข้าไปติดตาม Discord ผมครับ หรือว่าก็อยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีสองที่เนาะ ใต้คลิปกับในคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ แล้วก็ติดตาม Discord ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย